อ๋อสวัสดีครับอยู่กับ FERN FLYWIDE นะฮะกับเกม FIFA 16 demo ครับกับภารกิจการลองเล่นทุกทีมใน demo ที่เขาแถมมาให้นะฮะ เมื่อนัดก่อนนะฮะเล่นบาซ่าก็แพ้ไปนะฮะ เดี๋ยวขอกดสี่เหลี่ยมนะฮะว่า คราวนี้จะได้ทีมไหนนะครับ อ่า ได้ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกล่าสุดเลยนะฮะ mancity ฮะ เมื่อคืนนะฮะก็โชว์ฟอร์มขี้เหร่นะฮะแพ้ยูเวนตุสไป สองหนึ่ง แล้วก็ random เจอทีมไหนดีครับ โอ้ยกักบัก เจอกักบักดีไหม อ๋อขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะกักบักเฟิร์น เฟิร์นเจอมาแล้วนะฮะเมื่อตอนเล่นดอร์ทมุนด์ อ๋อ เจอ พี เอส จี นะฮะเจอเปแอสเช่นั่นเอง โอ้โหเสื้อขายกันไหม ขายกันหรือเปล่าอ่ะเอาสีนี้ดีกว่านะ โอ้ผมว่าผมเอาสีนี้ดีกว่านะไม่ มันจะตัดกับสายตากว่า เดี๋ยวไปดูนะครับว่า mancity นี่ฮะนักเตะที่ทรยศ FERN flywide นะฮะ แต่ขอโทษนะเขาคิดถูกนะครับย้ายมา mancity เล่นดีมากเลยครับ แฟนลิเวอร์พูลก็คงจะเริ่มเสียดายไปตามลำดับนะฮะ โอ้ cut inside นะฮะแล้วก็ get in behind ด้วย คุงอาเกโร่นี่ก็เจ็บนะครับแต่น่าจะไม่เจ็บหนักมากนัดที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะ เดี๋ยวขอไปอ่าน custom tactic หน่อยฮะ โอ้มีการเปลี่ยน เปลี่ยน positioning ของ build up play นะฮะ แล้วก็ positioning ของ free form นี่ฮะมีการ วนสลับตำแหน่งกันมากขึ้นเหมือนกัน แล้วก็เล่น สี่ สาม สาม นะฮะเดี๋ยวขอดูใหม่ได้ไหมแล้วก็มีการเอาดาวิดซิลบามาเล่นกลางสนามนะฮะ โอ้ซาบาเรต้านะฮะ คงจะไม่เติมเกมบุกมากแล้วกันนะฮะ โอ้เจอกับเพเปแอชเช่นี่เฟิร์นบอกเลยนะฮะว่าเป็นอะไรที่ ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวรุกเขาค่อนข้างโหดเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะโชว์ว่าเลี้ยงแบบไหนนะฮะ เมื่อกี้ไปเลี้ยงเมสซี่มามาเลี้ยงดาวิดซิลบานี่รู้สึกว่า ไม่ค่อยพิ้วเลยฮะ โอเคฮะหอมปากหอมคอแล้ววอร์มนิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูสิ ครับว่า
Well, this is a friendly match that we've got
หน้าตานักเตะของเปแอสเช่กับแมนซิตี้
for you today.
นี่
Tyler here for you. Alan Smith is with me.
นักเตะ ดังๆ เหมือนขนาด ไหนนะครับ
We're both really looking forward to hopefully giving you some insight into what happens before our very eyes.
นี่ฮะให้เกียรติเปแอสเช่เป็นเจ้าบ้านเลยฮะ
Paris Saint-Germain today involved in our match against Manchester City.
เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่า สลา ตันนี่
Alan, I was here for the eighty-two World Cup final.
อาจจะ ไม่เหมือนของจริงมากนะครับก็แต่พอเดาออกนะครับ
You were still probably a schoolboy then, watching it on the television, but it was a,
ดูครับ เอดิสันคาวา นี่ฮะผมยาวสลวยนะครับ
a special setting for, obviously, the fixture in world football.
ต้องบอก ครับว่า
Yeah, it's one of those places you do find a sight
คาวานี่ นี่เปิดฤดูกาลมาถือว่า
in the Bernabeu packed to the rafters,
ฟอร์มโอเคเลยนะฮะ
and with those Galacticos, the white shirts,
นี่ครับนาย ประตูแทร็ปนะฮะ
gracing the surface, knocking in the goals.
รู้สึกว่าแทร็ปไหมหรือซิริกู <laughs> จำหน้าไม่ค่อยได้อ๋อซิริกูนะฮะอ๋อแทร็ปจะหน้า
Paris Saint-Germain, this is their lineup.
หนุ่มกว่านี้
Salvatore Sirigu starts in goal.
เออจำผิด
Thiago Silva plays alongside David Luiz in the heart of defence.
นี่ฮะ รายการเล่นฮะ เดี๋ยวมี ใครหลายคนสงสัย
Marco Verratti plays with Blaise Matuidi in the centre of the park.
ดีมาเรียมาหรือยัง ยังไม่มานะครับ
Zlatan Ibrahimovic is the lone striker today.
เดี๋ยวดู mancity บ้างนะครับ
Manchester City's lineup today. Joe Hart starts in goal.
หน้าตา เหมือนเยอะเหมือนกันนะฮะ
Vincent Kompany starts alongside Eliaquim Mangala in the heart of the defence.
คืออี เอนี่ซื้อ
Yaya Toure plays with Fernando in central midfield.
ซื้อ ลิขสิทธิ์พรีเมียร์ ลีกทั้งลีกเลยนะครับ
Sergio Aguero is the sole striker.
เพราะฉะนั้น นักเตะในพรีเมียร์ลีกอาจจะหน้าเหมือนกว่า ลีก อื่นๆ
Certainly when players come onto the market these days, Paris Saint-Germain is a, a very viable option for them, and the ambition that the club have now.
แต่ดาวิดซินบาก็โอเคนะฮะ ยังใช้ engine เดิมอยู่ นี่ฮะตีนกาสลาตันเพิ่มเลยฮะ
Well, most definitely. They're a club that can
ลูคัส มูลาปีนี้
pay the money.
ก็ค่อนข้างเป็นตัวจริงนะครับ
Many would uh, turn down a, a few years here in Paris, so uh, that's in their favour as well.
คนที่หลุดออกไปก็จะเป็น เอซิเคลลาเว ซี่นะฮะ ฟอร์มไม่ค่อยดี โอ้ไม่ซูมนักเตะ mancity เฟิร์นเลยนะฮะ โอ้เซ็งเลย เอาครับ เล่นเลยดีกว่าฮะ
Well, we've waited for the action. It's starting now as Paris Saint-Germain get the game underway.
mancity ปีนี้นี่เปิด ฤดูกาลมานี่สุดยอดมากเลยนะฮะ โชว์ฟอร์มชนะห้านัดรวดเลยฮะ
Maxwell.
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมกลัวว่าจะนำม้วนเดียวจบแบบที่เชลซีนำแบบฤดูกาลที่แล้วนะฮะ
David Luiz. Maxwell.
มีความมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ
Cavani.
นักวิเคราะห์เขาพูดกันแบบนั้นนะฮะ โอ้โห
And in goes the cross. Tries to punch it away.
เกือบฮะโจฮาร์ต้องออกแรงนะฮะ ราฮีมครับ นี่ฮะ ความคล่องตัวเขาสูงฮะ โอ้โห เฮ้ย
Well, it's very good positional play, and he's uh,
pressing เร็วมากเลยฮะอุ้ยเกือบไปฮะแวงซอง
read the situation perfectly with that interception.
คอมพานีฮะ ปีนี้ค่อนข้างคืนฟอร์มเก่งเลยครับ ไม่ทุเรศแบบฤดูกาลที่แล้วนะฮะ โอ้โคลาลอฟฮะ แบ็กซ้ายจอมบุกครับ
Silva.
นี่ฮะ อาร์ สอง เอ็กซ์ เลยครับ
Zabaleta.
เปลี่ยนแกนเลยฮะ นี่ฮะจรวดทางเรียบครับ แล้วก็ไปเลยฮะ นี่ เล่นสไตล์แมนซิตี้ฮะ
Played in by Jesus Navas.
ครอสข้าง ครับ
Going to get a corner here
แล้วก็ เปเช่
because of that deflection.
นัด นัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหน้าตบกับบานจริงๆนะฮะนำเขาดีๆฮะนำบอกโดแทร็ปนะฮะ จ่ายบอลติงตองนะครับกองหน้าของบอกโดฉกไปยิงเลยครับ จะได้สามแต้มดีๆแล้วก็เหลือหนึ่งแต้มนะฮะ แต่กลางสัปดาห์ก็โชว์ฟอร์มเก่งนะครับ ชนะมาโม่ไปฮะ สองศูนย์ ฮะ เอามาฮึบ โชว์ skill หน่อยฮะ
Now he's looking for support.
โอ้โห แฟร์นันโดฮะ แวงซองคอมพานีฮะขึ้นสูงมากเลยฮะ
Vincent Kompany.
Yaya Toure.
ยาย่านี่ก็โอ้โชว์ฟอร์มดีฮะ
Kolarov.
สงสัยเคลียร์ขาก่อนนัดเดทฮะ <laughs> ไม่ใช่ฮะนั่นคนละยาย่าฮะ
Silva.
สวยฮะ โอ้โหไม่ฟาวครับ
Edinson Cavani.
เอดิสันยืนเฉยๆนะ
Maxwell.
โอ้แม็กซ์เวลฮะ ต้องบอกว่าฟอร์มดีจนเบียดลูก้าดีน wonderkid ของ
Yaya Toure.
ของวงการฟุตบอลฝรั่งเศส นี่หายไปเลยฮะ
Here's Sterling.
โอ้ล้ำฮะ ไม่เล่นดีกว่าครับเสีย เวลาฮะ
Too eager to get in behind the opposition, caught offside.
แล้วก็ ปีนี้แบ็กซ้ายก็เสริมมาใหม่ด้วยนะครับเปเช่ kuzawa จากบอกโดนะครับ นี่ครับตุ๊ดอ้วนครับ ผมว่าคนนี้นี่ถ้าไม่มีอาการ บาด เจ็บบ่อยนี่
Well, this is Zlatan Ibrahimovic.
ผมจะยอมรับการเป็นนักเตะระดับโลกมากกว่านี้นะครับ
On for Cavani.
คือเสียดายฮะ การเล่นไม่ค่อยต่อเนื่องน่าเสียดายจริง
Jesus Navas.
โอ้ยแม่งนาบาสครับแหวกสวยฮะ
Yaya Toure.
โอ้โหเกือบไปแล้วครับ
Silva.
ไป ฮะราฮิม
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
โชว์ฟอร์มหน่อยสิว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่าฮะ นี่ฮะ
Excellent passing. Great interplay.
ไม่เสี่ยงฮะ
Kolarov.
แล้วก็แปะกลาง สนามฮะ
Yaya Toure.
นี่ฮะ เออไปดื้อๆเนี่ยฮะ
Played in by Jesus Navas.
โอ้โห
It's hit the post
สุดยอดครับ
and in for a goal.
นี่ฮะเมื่อกี้ครับแปะ อาร์ หนึ่ง กับอนาล็อกขวาครับกระชากเลยครับเคซุนาบาสแล้วก็ครอสมาฮะเดี๋ยวใครฮะคนนี้แฟร์นันโดไหม แฟร์นันโดครับนี่คือตัวรับขึ้นมาโหม่งฮะ
It's goal line technology time.
สวยงามครับอ่าได้ เห็นเทคโนโลยี
New for football and new for us.
Well, we'll all find out just in a second.
goal line ด้วยนะครับ
Oh, look at that line.
เข้าไป
That's a yard or two over the line.
โอ้ดูยากนะครับแต่เงามันตกกระทบบอกว่าไม่เข้า อ่า โอ เคเข้าไป
Well, for all of you who love seeing headed goals, I do for sure.
เรียบร้อยฮะ
I know Alan does.
ซิดิกูบอก ไม่ได้ฮะ
What a good example this was.
เซฟยากเหลือเกินฮะ
Well, I've always been an admirer of good headers.
ตุ๊กอ้วนก็บอ กว่าเกินความ สามารถเหมือนกันฮะ
And this is certainly one of those.
อาเก โร่นี่จ้อง จะอัดวาน
Thumping effort.
<laughs> ตุ๊กอ้วนอยู่ครับ
It looked as though this might have been a goalless game.
เอาฮะ นำนาทีที่สามสิบเอ็ดครับ
You get that feeling sometimes, but we've got a goal here.
ดีใจนะ ฮะ
Do have a feeling as well, Martin, this game will open up now, this contest.
<laughs> นานๆจะยิง เอ ไอ Legendary ได้ฮะ
It's got to get better, hasn't it? It can't get much worse.
ไปฮะ
Silva.
โอ้ขอวนก่อนครับดาวิดซินบา
Kolarov.
อุ้ยเกือบครับโครารอฟแล้วก็นี่ฮะผมชอบฮะเนี่ยฮะ อาร์ สอง เอ็กซ์ จะ
Good vision to be able to switch the play there.
จ่าย ได้หลากหลายมากขึ้นนะฮะ ไป
Maxwell.
โอ้โหเคซุนาบาส จะไถ
Javier Pastore.
ทำเกษตรหน่อยนะฮะ ไม่หลุดฮะ สวย
Silva. It's a quick break.
อ้า
Wonderful goal.
ล้ำไหม ไม่ล้ำนะ ใครฮะ ราฮีมแล้ววิ่งทำบ้าอะไร เมายาเลยฮะ โอเคฮะจ่ายสวยมากเลยนะครับดีฮะ ดาวิดซินบาโอ้บรรจงปั่นเท้าซ้าย
Let's have another
โอ้ปั้นรุ่นน้องอย่างราฮีมฮะยิงสวยงามเลยฮะ
peek at that goal.
นัดนี้เฟิร์นว่าถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาด
Restarting at two nil.
เฟิร์นต้องชนะนะฮะอุตส่าห์นำ สองศูนย์ แล้วครับ โอ้เล่น mancity นี่ก็โอเคนะฮะ
Matuidi.
เกมลุกนี่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน เดี๋ยวเฟิร์นยัง ไม่มีโอกาสเล่นอาเก
Edinson Cavani.
โรคุงเลย
Strong tackle to break up the play.
<laughs> หายไปไหนเนี่ย
Here's Sterling. Fernando.
นี่ฮะวางแบบนี้ดีกว่าครับแปะกลับมาฮะ
Jesus Navas.
แล้วก็ยังไง ไม่ไปดีกว่าฮะ
Carlos Zabaleta. That will help ease the pressure.
โอ้โห คิดง่ายไปฮะ โดนคาวานี่ วิ่งมาเอาง่ายๆนะโอเค ฮะ
Well, that's half time.
ครึ่งนี้
two nil.
เฟิร์นเปิด
Score at the halfway mark.
ได้สวยงามฮะ ต้องดูครึ่งหลังนะฮะเฟิร์นจะมักจะมี
Raheem Sterling to the fore in the first half.
ปัญหา กับการ เล่นครึ่งหลังฮะเหมือน โรเจอร์หรือ
Well, he'll be happy with that first forty-five minutes.
เปล่าฮะ สงสัยเฟิร์นต้องเปลี่ยนทีมเชียร์ ฮะ
It was a good goal from him, good overall performance.
โอ้นี่ฮะ อ้าวเอ้ย ผมยิงสองประตูแล้วจะยิงยิงช็อตหนึ่งได้ไงมองยาหรือเปล่าฮะ อี เอ เดี๋ยวครึ่งหลังนี้ต้องพยายามครอบครองบอลนะฮะเพราะว่า เอ ไอ นี่
Manchester City
อย่างที่ ให้ดูนัดก่อนนะฮะโอ้
winning at this moment, but still the second half to come.
โห แม่งโคตรเก่งแล้วพอครึ่งหลัง
Yaya Toure.
อย่างกับเซนเซียนะฮะ ต้องต้องโดนโจมตีก่อนแล้วเดี๋ยวจะมี seven sense นะฮะ
Jesus Navas
โอ้ยแม่ง เกือบ ไปฮะ
still keeping the ball, still eyeing up the chance maybe, but it's not easy.
โอ้นาบาสฮะไม่เสี่ยงฮะแล้วก็แปะคืนกลับมา
Carlos Zabaleta. Yaya Toure. In towards Silva.
สวยครับดาวิดซินบ้าฮะ อุ้ย
Great tackling technique to win the ball cleanly.
พลิกไม่ได้ฮะ
Low ball in.
เอา
He's better usually at crossing than that.
หา บอลอยู่ฮะตอนแรกนึกว่าแต่งเข้าเท้าซ้ายแล้วโคลา
The defender who got there first quite easily, actually.
ล็อก เดี๋ยว ผมว่าต้องรีบดีเลย์เกมก่อนดีกว่า
It's a diagonal ball to switch the play here.
โอ้แม่ง ฮะ ลูกโมงนี่ไม่ต้องไปกินคาวานี่เขานะฮะ คาวาอี้เลยฮะ โอ้แม่ง
Lucas!
โอ้โห
It's a goal!
เฮ้ย มึงจะเก่งไปไหนฮะลูคัสมูลา โอ้
Goal from Lucas.
เฮ้ยเฟิร์นนึกไม่ถึงเลยนะครับลูกนี้
Talk about placing it.
โอ้แม่ง
He knew exactly what he wanted to do with it.
หมด เอ ไออยากจะเอาเฟิร์นเมื่อไหร่นี่เอาได้จริงนะฮะ
We
เฟิร์นเริ่มอยู่ ไม่สุขแล้วฮะ
restart the game two one.
เกมเกมลุกต้อง ต้องกระตุ้นมากกว่านี้หน่อยฮะ
Well, there's going to be a Substitution now.
คือเมื่อกี้นี่ผิดพลาดตรงที่ว่าเอาโฮลาล็อกขึ้นสูงไปฮะ
Played down the wing, keeping the wide attack going.
โอ้
Strong play by Paris Saint-Germain to win the ball back.
เริ่มแล้วฮะ รู้สึกราฮีมสเตอร์ริงนี่แรงเริ่มตกแล้วนะฮะ สวยครับ นาบาสฮะ
Jesus Navas.
โอ้ทำไมครึ่งหลังนี่จ่ายบอลไม่แม่นเลยฮะไม่เข้าใจฮะ โอ้นี่ฮะท่านี้เลยครับโดนบ่อยมากเลยฮะ
Here's the cross.
แล้วโดน ไหมตูเกือบครับ
Aimed for Ibrahimovic.
ไปดีกว่าฮะ อุ้ยดาวิดซินบารู้สึกว่าแรงหมดเร็วนะฮะ แล้วจะขึ้นไปทำเฮียอะไรครับเฟอร์นันโดผมไม่เข้าใจฮะ
David Luiz.
โอ้โหลูกนี้นะฮะขอซื้อได้ไหม สวยครับ
Jesus Navas.
ผมไม่ ฟาวนะฮะไม่เข้าใจฮะเข้าบอลแบบนี้
Terrific tackle.
โอ้แม็กเวลเริ่มเลี้ยงวนนะฮะ
Now he's looking for support.
โอ้มาแล้วฮะ แม็กซ์เวลครับ
Maxwell, aim for Ibrahimovic. Chooses to punch here, the goalkeeper. Good technique.
โอ้ยเริ่มแย่งไม่ ได้แล้วครับ
Oh, in goes the cross. Lucas!
โอ้ย เกือบครับ
Great header. Great save.
วินาทีเจ็ด
Oh, nothing wrong with that, was there?
สิบแล้ว
I thought he was gonna score with a header, but
โอ้แม่งเอ้ยเริ่มมาไล่สูงแล้วนะครับเฟอร์เริ่มเจอความกดดันมากขึ้นฮะ
keep him.
นี่ฮะผมไม่ เข้าใจฮะ
What you do when you get the ball that really counts, and they're trying to make the most of that turnover in play.
คื อ เอ ไอทำไม มึงไปแดกยาบ้ามาหรือเปล่าฮะครึ่งหลังมึงเก่งเหลือ เกิน
Maxwell, aim for Ibrahimovic.
โอ้ยเกือบครับโอ้ยจอยสั่นเลยฮะ โอ้นี่ฮะรู้สึกว่าครึ่งหลังเฟิร์นเร่งเกมมากแล้วนะฮะ ปล่อยให้ เอ ไอ ครองบอลง่ายไปฮะ
David Luiz.
โอ้แม่งจ่ายบอลโคตรแม่น
Thiago Silva goes for goal!
เลยฮะ โอ้แม่ง ยิง แบบ
He's had to go full stretch.
สมกับเป็นซลาตันนะฮะยิงท่ายากครับ เวลาเขายิงโกห้าหลาบางทีก็ยิงไม่เข้าฮะ โอ้โหเฮ้ย เอ ไอ โคตรฉลาดเลยเฟิร์นว่า โอ้ยเกือบ เอาฮะยัดให้ราฮีมบ้างแล้วก็
Looking for Aguero.
อาเกโร่คุงฮะ โอ้เฮ้ย
Crosses in, and he claims the cross.
อุ้ยแม่งเกือบจะ
It was, well, it's, nothing's ever straightforward for goalkeepers, but
cut back นะฮะ เกือบได้แววครับ สวยครับเสร็จเฟอร์นันโดฮะ
he's uh, not been challenged.
แล้วก็ต้องครองเกมบ้างแล้วนะฮะ ไปที่นาบาสดีกว่า โอ้โหจะ แปะให้ราฮีมนะฮะ
And the referee spotted that deflection. He's pointed for the corner.
ครึ่งหลังนี่ <laughs> ฟอร์มเหมือนกับ เป็นคนละทีมจากครึ่งแรกเลยนะฮะ เอ้ยวิ่งมาเอาหน่อยสิวะใครสักคน อาเกโร่ฮะ นี่ฮะบังบอลดีกว่าฮะ
Silva. Real tough. It's a foul.
อ่า
It's got to be a free kick.
ได้ฟาวครับ เอซิเคราเบซี่ฮะเซ็งเลยฮะ กรรมการครับ ขอปั่นได้ไหม
Ball looking to get forward a bit. The referee's had enough of this.
โอ้นี่ฮะ มีการขยับเกินเส้นนะฮะ
Out comes the card.
ก็โดนแจกใบไปฮะ เดี๋ยวก่อนดิ <laughs> กดไม่ทัน ดาวิดซินบ้านะฮะ ผมว่าผมยิงให้เข้าเลยดีกว่าครับหมดเรื่อง ได้จบจบเร็ว
Well, in a game where it will go down to the wire, that could have really been a turning point, but he's missed a chance.
โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันยิง อย่างเงี้ย
He's getting some stick as well off his own fans, and you can understand why.
There'll be one added minute.
คอมพา นีฮะ
One more opportunity to get an equaliser.
โอ้ยเกือบ
Foul by Silva.
ฟาไหม อ้าว เฮ้ย ทำไมเสียฟาวฮะ
And the goalkeeper plunged to make the save.
โอ้ยแม่ งเกือบครับ โอ้ย
And that
รอด ตัวไปครับนะฮะนะแบบครึ่งหลังนี่ขี้เลสุดๆเลยครับ
is the end. It's all over.
ดูครับครึ่งหลัง <laughs> เอ ไอ ได้ยิงสี่ครั้งนะครับ ยิงเข้ากรอบสี่ครั้งต้องชมโจฮาร์ดนะครับ โอ้ยโชว์ super save ฮะ ครึ่งหลังนี่เฟิร์นหาสาระไม่ได้เลยครับ ขอจบคลิปนี้สำหรับการเล่น mancity นะครับ สวัสดีครับ